สวัสดีค่ะ อาจารย์มัลลิกา For Best Property นะคะ คุณกำลังเข้าสู่ช่อง Super Success รวยจากอสังหา เจ้าของหนังสืออสังหาพารวย ช่องนี้เรามาแบ่งปันมุมมองเกี่ยวกับในเรื่องอสังหานะคะ จากประสบการณ์ สามสิบ ปี ในฐานะโบรกเกอร์ซื้อขายอสังหารายแรกๆของประเทศไทยนะคะ พูดเรื่องข่าวคราวความเคลื่อนไหวในวงการอสังหา กฎหมายใหม่ๆ และเรื่องการเงินนะคะและเคสสำคัญสำคัญที่น่าจะเอามาถ่ายทอดความรู้กันนะคะ พูดกันในลักษณะเข้าใจกันง่ายๆนะคะ ช่องนี้จึงเหมาะกับนักลงทุนอสังหา นักพัฒนาอสังหา นายหน้าอสังหา และผู้ที่สนใจบุคคลทั่วไปที่ต้องการความรู้นะคะ และประสบการณ์นะคะ ที่เราเอามาถ่ายทอดนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อแบ่งปันให้คนที่ท่านรักนะคะ และคนที่ท่านปรารถนาดีได้มี ความรู้ไปด้วยกันนะคะ ที่นี่ ช่วยกดแปดแชร์แปดแชร์นะคะ เลขแปดเป็นเลขเงินทองนะคะ ค่ะทำให้ท่านจะได้ร่ำรวยเงินทองด้วยนะคะสำหรับวันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องเคสที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ เร็วๆนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่อง สาระน่ารู้ที่ต้องมีในสัญญา ซื้อขายอสังหาและก็สัญญา ใบมอบอำนาจนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อประมาณหกเดือนที่แล้วมีการวางมัดจำซื้อขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเป็นอพาร์ตเมนต์ หลังหนึ่งอยู่ที่ถนนรัชดา ลาดพร้าว มูลค่าประมาณสักห้าสิบหกล้าน มีการวางมัดจำไปแล้วประมาณหกล้าน ก็ตกลงกันว่าอีกหกเดือนจะมาโอนนะคะ ภายใน ที่เหลือจ่ายที่เหลือนะคะ พอวันใกล้วันโอนก็ปัญหาก็เกิดเนื่องจากว่ามีโควิดเข้ามาภาวะโควิด ผู้ขายเนี่ยเป็นมีถิ่นพำนักอยู่ต่างประเทศเป็นคนไทยเนี่ยแหละค่ะได้มรดกมา แล้วก็มีถิ่นพำนักอยู่ที่ต่างประเทศก็มาไม่ได้อยู่ที่อเมริกา ก็มีการมอบอำนาจให้ทนาย มาจัดการ โดยสัญญาซื้อขายนะวางไปแล้วนะคะ แล้วก็ทีนี้ตอนที่จะรับเงินเนี่ยค่ะก็ปัญหาก็ ทำใบมอบมา บอกว่าเอ่อในใบมอบเนี่ยก็บอกว่าให้รับเงินแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็จ่ายกับผู้ขายเลย ผู้ขายเลยนี่เราตีเช็ค Account Payee Only ใครเอาไปไหนไม่ได้ต้องเข้าชื่อผู้ขายนะคะ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยมีตกลงว่าค่าโอนค่าภาษีคนละครึ่งก็จะให้ทนายเนี่ยนำเงินส่วนเนี้ยมาจ่ายค่าโอนค่าภาษีแล้วเขาก็จะมีจ่ายหนี้จ่ายสินอะไรกันที่เมืองไทยที่ไม่ต้องโอนไปให้เขาหมายความว่าให้ทิ้งไว้ที่เมืองไทยใน account ของเขาเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายให้ทนายจัดการต่อนะคะเขามีงานอื่นที่ต้องใช้ใช้ใช้ทนายให้ทำต่อก็จะแยกเช็คออกมาประมาณสักแปดล้านจ่ายทนายจ่ายทนายตัวเนี้ยเอ่อเราก็บอกว่าให้ทำใบมอบมาแต่ทนายเนี่ยเขียนไม่ชัดเจนเขียนบอกว่าเงินส่วนหนึ่งเนี่ยให้จ่ายให้กับ เจ้าของเลยอีกส่วนหนึ่งเนี่ยให้จ่ายให้ทนายแถมลายเซ็นก็ไม่เหมือนเรื่องมีอยู่ว่าไม่มีพยานด้วยเพราะอยู่ต่างประเทศหาพยานไม่ได้นะคะแล้วก็ใช้มือเขียนเอาเขียนเอาแล้วก็ไม่มีพยานลายเซ็นก็ไม่เหมือนกับตอนวางมัดจำนะคะและแถมมีการ split เช็คเป็นสองใบ ทางคน ทางคนซื้อก็เกรงว่าเงินเนี่ยไม่ถึงมือคนขายทั้งจำนวนก็เดี๋ยวจะมีปัญหา ก็ไม่ยอม split เช็ค คันจะ split เช็คมันจะต้องมีการสลักหลังก็จะจ่ายแต่ชื่อผู้ขายทั้งใบ ทนายก็ไม่ยอมหาว่า ถ้าไม่ร่วมมือ split อย่างนี้ให้ไปดูในสัญญาสิ สัญญาบอกว่าต้องมีการ สัญญามีพูดบอกว่าข้อหนึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ทนาย เตรียมการล่วงหน้าหรือเปล่านะคะก็บอกว่า ให้ส่วนที่เหลือวันนี้วางมัดจำไปเท่านี้ส่วนที่เหลือเนี่ยผู้จะซื้อตกลงที่จะชำระให้กับผู้จะขายก่อนที่ผู้จะขายจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินให้กับผู้จะซื้อนะคะก่อนนะคะใช้คำนี้ ทีนี้วันนั้นก็มีการเซ็นไปแบบนี้ไปแล้วเนื่องจากว่าทนายเขาก็บอกว่าจะเอาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ก็ก็มีการเซ็นไปอย่างเงี้ยทีนี้ทนายก็ บอกว่าถ้าไม่ร่วมมือแบบนี้ก็จะไม่ยอมโอนให้ทางผู้ขายก็วิ่งปัญหาแก้ปัญหายังไงกลัวกลัวว่า ไม่ไม่ถึงมือโดยที่ว่าอีกสี่วันก็จะโอนแล้วนะคะแต่ว่า อีกสี่วันจะโอนเนี่ยใบมอบจากอเมริกาเนี่ยบอกว่าจะทำยังไงดีลายเซ็นก็ไม่เหมือนก็ไม่กล้าจ่ายก็มีการโต้เถียงกันอยู่ นะคะทนายบอกว่าไม่นั้นก็เอาเงินสดมาสิส่วนที่เหลือใบหนึ่งจ่ายเจ้าของใบหนึ่งก็ต้องเอาเป็นเงินสดหอบมาเลยแปดเก้าล้านที่กรมที่ดินซึ่งมันมันไม่ปลอดภัยด้วยนะคะแล้วมันก็ไม่มีใครปฏิบัติอย่างนั้นคนซื้อเขาก็อยากจะจ่ายแคชเชียร์เช็คนะคะก็เลยจะต้องทำใบมอบใบใหม่อีกสี่วันก็จะจะโอนแล้วจากอเมริกามาเนี่ยมันจะทันไหมนะคะก็โอ้โหวิ่งกรอกข้อมูลกันใหม่ ว่าให้ชัดเจนพูดให้ชัดเจนว่าใบหนึ่งจ่ายเช็คให้กับคนคนขายเลยส่วนที่เหลือให้จ่ายกับทนายชื่อนี้ชื่อนี้นะคะอ่าให้ชัดเจนโดยแล้วก็ลายเซ็นให้เหมือนและมีพยานสองคนด้วยนะคะและก็ทนายเองก็เป็นพยานไม่ได้ต้องหาคนอื่นเป็นพยานนะคะก็ทำยังไงก็ต้องไปส่ง ดี เอช แอล ตอนนี้ภาวะโควิดไปรษณีย์ที่โน่นก็ปิดอะไรนะคะวิ่งหาไปรษณีย์ส่งแทบจะไม่ทันเลยแต่โชคดีตรงที่ว่ามีการถือใบมอบที่เขียนแล้วเนี่ยนะคะถ่ายรูปทางแล้วส่งมาทางไลน์พร้อมมือถือถ่ายอย่างเงี้ยนะคะถือถือถือถ่ายอย่างเงี้ยค่ะถือบอกว่าข้าพเจ้าอย่างนี้ส่งมาทางไลน์เลยนะคะเพื่อเป็นหลักฐานเนี่ยอันนี้ไลน์ช่วยได้เยอะนะคะเพิ่งเห็นประโยชน์ของไลน์นะคะส่งมาเลยทางเนี้ยเอามาโชว์ทางเนี้ยถึงได้ยอมเชื่อนะคะยอมเชื่อว่าเซ็นจริงแล้วก็มีการเขียนใหม่เจตนาแบบนี้จริงถึงได้มีการไปโอนกันนะคะแล้วก็ตัวจริงทางนี้ก็ต้องการตัวจริงด้วยตัวจริงก็มาไม่ทันนะคะเพราะว่ามันสามวัน สามวันสี่วันติดกลางคืนด้วยอะไรด้วยแล้วก็ไปรษณีย์ที่นู่นก็ปิดเขาบอกต้องให้ส่งไปตัวจริงมาให้ทันวันโอนโอ้ก็ก็ไม่ทันน่ะนะคะก็มาจากหลังวันโอนหนึ่งหนึ่งวันแต่ ยังไงกำหนดวันโอนแล้วก็ต้องไปโอนเพราะว่านัดฝ่ายธนาคารอะไรมาด้วยเพราะผู้ซื้อนี่มีการกู้เงินธนาคารด้วยนะคะ ก็เลยมีหลักฐานตรงไลน์เนี่ยค่ะไลน์พร้อมรูปถ่ายของคนขายที่อเมริกานะคะแล้วก็ถือใบมอบอำนาจส่งมาทางไลน์ทางคนขายถึงเชื่อถึงยอมจ่ายเช็คส่วนหนึ่งให้กับทนายนะคะถึงยอมยอม split เช็คเป็นสองส่วนนะคะเรื่องมันก็เลยแก้ปัญหาได้นะคะเรื่องนี้ก็เลยสอนให้รู้ว่าบทเรียนสอนให้รู้ว่าการมอบอำนาจเนี่ยต้องให้ชัดเจน ชัดเจนนะคะเอ่อแล้วก็มีพยานสองคนไม่ใช่เขียนลอยๆมาเขียนคนเดียวเอ่อแล้วก็คนที่เป็นพยานเนี่ยไม่ควรจะเป็นผู้รับมอบให้มานะคะต้องเป็นคนคนอื่นเลยสองคนถึงจะสมบูรณ์นะคะยิ่งยอดเงินใหญ่ๆจำนวนเงินเยอะๆอย่างเงี้ยหลายสิบล้านอย่างเงี้ยต้องมีพยานที่เป็นคนนอกสองคนนะคะสัญญา จะซื้อจะขายก็เช่นเดียวกันนะคะในสัญญาเนี่ยถ้าตอนวางมัดจำเนี่ยถ้าเราคิดว่าวันโอนอาจจะอยู่ต่างประเทศนี่สำหรับผู้ที่จะเดินทางต่างประเทศนะคะหรือคิดว่าเราไม่รู้อนาคตหกเดือนเนี่ยเราคาดว่าเราอาจจะมาโอนด้วยตัวเองไม่ได้เนี่ยในสัญญาเนี่ยเราควรจะระบุเลยนะคะว่ามอบหมายเอาไว้ให้ทนายเนี่ยมาทำสัญญาขายที่ดิน พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะและให้มีอำนาจรับเงินแทนข้าพเจ้าได้ด้วยและให้ ถ้อยคำต่างๆกับเจ้าหน้าที่จนเสร็จการนะคะ จนเปรียบเสมือนข้าพเจ้ามากระทำด้วยตนเองนะคะนี่ค่ะ และก็ถ้าจะให้ดีก็เป็นใบมอบอย่างนี้เลยนะคะใบมอบของกรมที่ดินเตรียมไว้เลยนะคะให้เรียบร้อยนะคะเผื่อเหลือเผื่อขาดทำไว้สักสองสองใบก็ดีนะคะเผื่อใบใบหนึ่งใช้ไม่ได้อ่าแล้ววันที่เนี่ยก็ต้องไม่ไม่นานเกินไปนะคะเอ่อมอบมอบเอ่อสักไม่นานไม่ล่วงหน้านานเกินไปนะคะ ให้พอพอเหมาะพอควรสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรแบบนี้ค่ะก็เรื่องนี้ก็เลยจบลงได้ด้วยดีเพราะรูปถ่ายในไลน์ช่วยนะคะอันนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นบทเรียนนะคะบทเรียนในการที่ การเขียนใบมอบนะคะแล้วก็ให้ชัดเจนลายเซ็นให้เหมือนมีพยานนะคะแล้วก็ตอนทำสัญญาจะซื้อจะขายนะคะก็ดูให้ดีไม่ใช่แบบเคสนี้ว่าให้จ่ายเงินชำระให้กับผู้จะขายก่อนที่ผู้จะขายจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินคำพูดอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะคะอืมตอนที่วางนั่นตอนนั้นไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูตรงนี้นะคะเพราะว่าทนายก็อาจจะมีการคาดการณ์ล่วงหน้าไว้ว่าอาจจะมาโอนไม่ได้ก็เลยพูดอย่างนี้ก็เลยเหมือนกับว่า สามารถที่จะเป็นต่อว่าถ้าคุณไม่ร่วมมืองั้นคุณเอาเงินมาก่อนถ้าไม่นั้นไม่โอนให้นะคะเนี่ยทำให้คนซื้อก็ลำบากนะคะถ้าคุณชอบเรื่องความรู้ที่หามีที่ไหนไม่ได้นะคะก็มาช่องนี้แหละนะคะอ่าก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะให้กับคนที่ท่านรักนะคะเออแล้วก็ถ้าท่านมีปัญหาเรื่องงานนะคะตอนนี้ภาวะโควิดถ้าสมมติว่ามีใครตกงานหรือต้องการหารายได้พิเศษนะคะเอออยากทำงานด้านอาชีพนายหน้านะคะอ่าตอนนี้ก็มาคุยกันได้นะคะที่เรามีงานให้ทำเยอะเลยนะคะเรามี งานเกี่ยวกับนายหน้าอสังหาในภาวะตอนนี้มันมีทรัพย์ถูกๆมาให้คุณนำไปขายได้นะคะมันเป็นวิกฤตเป็นโอกาสนะคะก็ติดต่อมาทาง ไลน์ มัลลิกา ดอท จี หรือว่ากดเข้ามาในในใน ไลน์ แอด for best ก็ได้นะคะวันนี้ก็คงจบการสนทนาแต่เพียงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ